โอ้ย ขึ้นนี่
ค้าง
ขึ้นนี่
โอ้ย โอ้ย
ไปลงแห ไปลงแห ไปไอ้ นี่แหมีจักผืนนี่
สอง สอง เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน อู้ โต มันควายเลยนี่
มาตึกปลาครับ แต่ว่าตึกบ่ค่อยได้ผลครับ มันน้ำเลิก มันมีตมนะครับ ใช้วิธีใหม่ ลากดางเลย ลากดางครับ มาเบิ่งกัน ทีมงานสี่ห้าหกคนครับ มาลุ้นกันครับ ไหลนำขอบฝั่ง ท่าก็สิสั้นๆ เล็กน้อยครับ มาเบิ่งครับ
คือบ่เต้นบ่หยังนี่น่ะ
มาลุ้นบัดสุดท้ายครับ
อย่าฝ่าดึงแฮง ตรงกลางอย่าฝ่าดึงแฮง มันสิเงื้อ ดึงเบาๆ ค่อยๆ
หมายธรรมชาติ
ตัวลง
น้องสาครับ
ลงมาทางลุ่ม
ค่อยดึงลงมา เออ ค่อยดึง ดึงบาน ดึงแฮง บาน ดึงแฮง ดึงไว้ ไว้ ดึงลุ่มๆ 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 เออ คนเกินบาน
บ่เห็นเป็ด
จังหวะ เงียบแล้ว
โอ้ มันขึ้นในตัวนี่
มาซาวเอาหวาน ซาวเอาหัวมันดิ
ซาวหัวมันคนไหนเก่า
อ้าว เป็นจังซี่
โอ้ บ่ถือโต
ลืมไกลโพดบ่ เดียว
คือมันเต็มละ
เอาขึ้นบนเบิด ขึ้นบนเบิดนี่
รอบละสองครับ รอบสั้นรอบยาวก็รอบละสอง เตรียมลากดางกลับไปอีกรอบหนึ่งครับ สุดสายครับ <laughs> นี่ครับ เตรียมแล้ว ตีนแหลงครับ มือดึงตรงกลางฮอดไปแล้วครับ เริ่มแล้วครับ
ไป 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 ดึงหลาไป ไป
ใส่คนดึงข้างๆ นะครับ ส่งแฮง ถ้ามันสั้นแล้วก็ล้มนะครับ โอ้โห เอาขึ้นแล้วมันยังมันคือดินแห้งเด้อ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวครับ คือครับ ตัวดินคือตัวนึง
มาดึงขึ้นพ่อขึ้นเชือก
ใช่เหรอ เชือกกลางก็ฟ้าวไปไว้ที่ล่ะ
กลางแล่นมาเลย แล่นมาเลย แล่นมาเลย
เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เชือกกลาง
เออ พับเขาเลย พับเขาเลย ไม่ดึงไม่ไป ดึงขึ้นเลยไม่
จักใส่บิดล่ะ
บ่ทันออกครับ บ่ทันดี
หวังว่าคงไม่ออกเนาะ
ดึงขึ้นเบิ่ง โอ้ย มีซีดี
เออ เนี่ย
โอ้ย ตัวบ่ใหญ่
มันแห้ง <laughs> คือตัวใหญ่
อ้าว ไข่ก็บ่ได้ดอก
โอ้ย คือตัวใหญ่ <laughs> ดินแห้ง
ก็ยังดีที่ส่งเป็นตัวใหญ่
<laughs> ตัวเดียว
กันตัวใหญ่นี่ออกเลยว่ะ
แบบเก่าห้ามบานนี่
เอา มือกลาง เป็นจังได
เชือกตัวใดตัวหนึ่ง เชือกกลางหมด
กลางครับ
เชือกกลางขวมเลย ขวมเลย
เอาขวมเลย
ไป
ดึงไป ตึง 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 ตึงก่อน ตึง อึ๊บ
ดิ้น ไป ดิ้นอีก บ่ต้องเอากลับเนาะ ดิ้นอีกไปเลยเนาะ
เออ
<laughs> มันซ่องใหญ่ซื่อๆ แต่มันบ่ใหญ่ เออ
ว่ามันตัวใหญ่นี่ละ
<laughs> จะได้เบรก
คือตัวกันจอด คือตัวให้มันเห็น ดีแล้ว
เอาไหมครับ ว่าหันมันดิ้นสิแฮงแน่ บ่แม่นปลาตัวใหญ่ครับ <laughs> ไปแล้วครับ สุดสายอย่างเดียวครับบัดนี้ สุดสายอย่างเดียว ตอนดิ้น ตอนว่าหันไปฮอดส่ำนั้นครับ มีตัวหนึ่งดิ้น ตัวหนึ่งดิ้นสิคือๆ นะครับ เป็นตาใหญ่ก็เลยได้เบรกกลางทางนะครับ เอาขึ้นมาแล้วก็ตัวประมาณ 8 ขีด 9 ขีดนะครับ บ่ถึงโลนะครับ ก็เลยว่าไปสุดครับบัด สุดสายแล้วก็พอครับบัด ความยาวประมาณ 50 เมตรนะครับ คือลองหว่านไปแล้วนะครับ ด้วยความที่น้ำเลิกแล้วก็มี น้ำเลิกแล้วก็มีขี้ตมเลิกนะครับ เอาขึ้นบ่ได้ สุดท้ายใช้วิธีการสอนเอาเลยนะครับ
ออกห่างเนาะ ธรรมดาเลยนะ สิออกมันห่างๆ เนี่ย ตารางเต็มสามใช่อยู่
ฟังนี่
ไว้หลายที่มันไปว่าหั่น ไปว่าหั่น
ครับ เห็นแต่ซิว มีแน่
บ่มีคือว่าเนี่ย มันมีแต่ปลาขอมันกินหมด
อวดนี่ครับ แห้งนะ อวดมันสิเยอะ
คอมันหลาย
มันคือมันเงื่อนขึ้นที่
ยังขึ้นนำอยู่ครับ โอ้ จุบจุบเลย เพิ่นหลุดอะ โอ้น่ะ
เดี๋ยวเบิ่งบาดเพิ่นสอนบัดนี้กินบัดนี้กันได้
เป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับ
หามึง หมอจะโทรหากูสองสายสามสาย
สรุปแล้วครับมื้อนี้
หาตัวของใกล้ๆ ดึงต่ำๆ ดึงต่ำๆ
มาเบิ่งครับ ฉากสุดท้าย
ขึ้นไปไหนบ่เนาะ
ยังจุบจุบอยู่นำก้น <laughs> โอ้ย มันออกไปได้พุ่น <laughs> เพิ่นมุดออกไปได้ รอดไปได้ครับ โอ้ย เงียบกริบ เอ้ย เรียบร้อย อันสุดท้าย เอ้ยครับ สรุปแล้วนะครับ ลากยาวๆ มันกะบ่เข้ากันครับ เอากลับเข้าไป